เอ่อจุดผิดพลาด ของ bored town คืออะไรบ้างครับ อืม
จุดผิดพลาดก็คือความที่เราไม่ได้มาด้าน dev อันนี้คือจุดผิดพลาดเลย
อืมอืมอืม
มันทำให้เราไม่เราไม่รู้เรื่องของตัว smart contract อะค่ะ ว่ามันมี มีจุดบอด นิดนึง ซึ่งมันทำให้คนที่รู้เรื่อง dev อะรู้เรื่องแบบเทคนิค รู้เรื่อง smart contract อะ สามารถที่จะเข้ามาโจมตี แล้วก็มาดึงงานของเราออกไปได้
โอเคมันมีเหตุการณ์อ่าเหตุการณ์ให้ให้คุณแก๊ปเล่าให้คุณแก๊ปเล่า
อ่ะก็คือ ใช่ ใช่ใช่ก็ตอนนั้นเอ่อในวันที่เปิดมิ้นท์นะคะในช่วงแบบ ช่วง private mint อะช่วงแบบ whitelist อะไรเงี้ยมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีมันก็ smooth ดีเนาะแต่คือหายนะเกิดเมื่อ เกิด public mint คือแก๊ปกำลังแบบเปิด smart contract เพื่อจะให้มันเป็น public mint อะพอกดไปเท่านั้นอะ อ้าวแล้วทุกอย่างก็แบบหายไปกลายเป็นแบบ สี่ศูนย์สี่ เว็บล่มอะไรล่มอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่า
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นวะ ก็ปรากฏว่า
อืม
เราก็ต้องแบบส่งไปถามโยโย่โยโย่เกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมฉันมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วตอนนี้ตอนนี้เออตอนนี้ฉันจะต้องทำยังไงซึ่งมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเว็บมันล่ม
อ่าอ่า
มันก็คนที่เขา เอาเขามี smart contract อยู่อะค่ะซึ่งเพราะว่าเราแบบประกาศไปแล้ว ว่าตัว smart contract ของเราคือตัวนี้ คือตอนนั้นที่ประกาศอะเพราะว่าต้องการจะให้มันโปร่งใสอะค่ะ
อืม
ด้วยความที่เวลาที่พูดถึง free mint น่ะ คนจะมองว่าเอ๊ะมันมีอะไรแอบซ่อนอยู่ใน smart contract หรือเปล่า
อ่าอ่าใช่ใช่
ถ้าไปมิ้นท์น่ะใช่ถ้าไปมิ้นท์แล้วมันจะเป็นเอ่อเป็น scam หรือว่าแบบดึงเงินในกระเป๋าหรือเปล่าแล้วก็เลือกที่จะประกาศตัว smart contract ออกไปเพื่อให้คนได้ไปดูว่าเฮ้ยเราไม่ได้ซ่อนอะไรไว้ใน smart contract ของจริงๆนะ แต่คือมันก็เกิดเหตุที่ว่าคนที่มีความรู้ด้าน smart contract ก็เอาตัวเนี้ยไป ใช้ในการแบบเป็น สแปมเข้ามาเป็นบอทเข้ามาแบบดึงงานออกไปแบบนี้ค่ะ
อืม
ก็มีคนนึงดึงงานออกไปร้อยเก้าสิบเก้าตัว
เยอะมาก
ใช่เยอะมาก แต่ตอนนี้คือเขาก็โอนคืนมาให้เราหมดแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่
โอ้ ก็ จะบอกว่าดีไหมอ่ะถือว่า
ก็ ก็ก็มันก็ไม่ดีตรงที่แบบแย่งของคนอื่นอะเรียกว่าแย่งแบบแย่งโอกาสของคนอื่นอะแต่คือเขาให้เหตุผลว่าเขาต้องการที่จะ
อืม
เหมือนบอกกับควิโซติกว่า contract คุณอะมันมีปัญหานะ
อืม
อ่าคือถ้าเขาไม่ได้ดึงไปเยอะขนาดเนี้ยมันก็จะไม่กลายเป็นเรื่องที่แบบคนพูดถึงกันเยอะๆนึกออกปะ
อืมอืม เอ่อในทางเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาเขาเรียกว่า white hat เนาะ อ่า
อ่าค่ะ
จะเป็นเรียกว่า white hat ก็คือแบบก็เหมือนเหมือนมามามาแฮกแหละแต่ว่าไม่ได้แฮกไปในทางที่แบบไม่ดีหรือจะเอาของไปขายอะไรอย่างเงี้ยอืมคือทำเพื่อให้รู้ว่ามันมีช่องโหว่นะอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ใช่ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราโชคดีมากเลยนะกับการที่
อืม
มันมีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้
อืม
ก็ก็นั่นแหละข้อผิดพลาดก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ แต่
โอ้
ที่เหลือนอกนั้นก็ ก็ไม่ได้มีอะไรนะเราก็ว่าเราก็
อืม
สามารถแก้ไขปัญหาไปได้เรื่อยๆตามสถานการณ์นะคะ
โอเคก็ถือว่าผ่านไปได้ราบรื่นเนาะทั้งส่วนของ art เนาะส่วนของการตลาดต่างๆเนาะถือว่าแบบราบรื่นมากมิ้นท์หมดห้าพันห้าร้อย ห้าสิบห้าตัวเนี่ย ก็
ใช่
ไม่ธรรมดา
ในสิบห้านาที
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเพราะเป็นช่วงนั้นเป็นช่วงแบบฮิต free mint ด้วยเนาะหลังจาก Goblin Town อะไรต่างๆมา คนก็แบบ
ใช่
ตามหาดูเฮ้ยมี free mint ที่ไหนที่ไหนอะไรก็ไปตามล่ากัน
ใช่ใช่แต่คือมันก็จะมีประเด็นเรื่องนั้นแหละประเด็นเรื่องความปลอดภัย
อืม ใช่ใช่ใช่
เพราะอย่างเอ่อคุณต้นฮ้ออะไรเงี้ยเขาก็พูด เขาก็แบบทวีตมาว่าเรื่องของฟรีมิ้นท์น่ะก็คือสิ่งที่จะต้อง ต้องดูเรื่องของความปลอดภัยแล้วที่คุณต้นฮ้อเขามามา support เราอ่ะก็เพราะว่าเราใช้ Launchpad ของ Quixotic ซึ่งเราไม่สามารถที่จะแบบไปแก้ไขตัว Smart Contract ได้อะค่ะ
อืมเพราะเราใช้ไปไปใช้ของเขา
อ่าเขาก็เลยมองว่า ใช่ใช่เพราะเราใช้แบบเป็นของ standard อ่ะเขาก็เลยมองว่าอ่ามันมีความปลอดภัยเขาก็เลยแบบ support เรา
อืมอืม
อืมแล้วจะบอกว่าวันนี้ก็เพิ่งแบบไปเจอในทวิตเตอร์ เอ่อว่าตัวของ Bored Town อะค่ะเป็น smart contract ที่มีการมี transaction อะ ประมาณสองหมื่น transaction ในตอนนั้นอะ ในเมื่อหกวันที่ผ่านมา
โอ้โห โอ้โห
เป็นแบบเป็นอันดับหนึ่งของ Optimism ในตอนนี้
คนไทยเยอะออปติมิซึมไปแล้วตอนนี้
ใช่ใช่
<laughs>